สวัสดีครับ ผม BaipoolWaveZing นะครับ อ่า วันนี้ผมจะพามาอัปเดตหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญากาโมนะครับ รุ่นมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ ที่ผมได้ปล่อยออกบ้างเช่าเข้ามาบ้างนะครับ นี่ผมจะมาให้จะมาให้ดูทีเด็ดของผมแต่ละองค์ของมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ จะมีราคาด้วยนะครับ บางองค์ บางองค์ก็ผมก็เก็บไว้ อ่า ผมจะพามาชมนี่เลย เหรียญที่ผมจะเปิดเหรียญแรก อันนี้รุ่นมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ รวยทางเดียวนะครับ อ่า องค์นี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์ยาน้ำเงินนะครับ ทองทิพย์ยาน้ำเงินนะครับ เลขโค้ดสองห้าเก้านะครับ สวยงามมากๆครับ จมูกร้อย โอ้โห โอ้โห ไฟ สวยงามจริงครับองค์นี้ ได้ไปคุ้ม อ่า สวยงามมากครับ หามาชมด้านหลังกัน เลขโค้ดสองห้าเก้านะครับ เป็นบล็อกสายฟ้านะครับผม อ่า สวยจริง จะเป็นภาษาจีนข้างบนปกตินะครับ ไก่สวยมาก อ่า ยันสวย รายละเอียดคมทุกอย่างนะครับ เหรียญแท้ รับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่แท้ผมยินดีคืนเงินเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ทองทิพย์ยาน้ำเงินนะครับ เลขโค้ดสองห้าเก้านะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งให้ฟรี อ่า รวมส่งให้ฟรีเลยนะครับ คุ้มจริงเวลานี้ ที่อื่นเขาขาย โอ้ย ปล่อยกัน สองพัน เกือบ สองพัน ขึ้นหมดแล้วครับ ผมเอามาแบ่งปัน พันห้าร้อย พอ อ่าแล้วก็เนื้อต่อไปนะครับ จะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ เนื้อสัตตะหน้ากากทองทิพย์นะครับ องค์นี้จะเป็นบล็อก บล็อกหูขีดนะครับ เสาอากาศ ผมแกะ อ่า นี่นะครับ เป็นบล็อกหูขีดเสาอากาศ เห็นไหมที่หู ห่วงเขาจะเป็นหูขีดเลย สวยงามจริงครับองค์นี้ รายละเอียดสวยมากๆ นี่นะครับ หูขีด จะมีเสาอากาศด้านข้างนะครับ ขอบสีเขียวหน้ากากทองทิพย์นะครับ องค์นี้ เลขโค้ดก็สวย เลขโค้ดองค์นี้นะครับ สี่เก้าเก้า นะครับ สี่เก้าเก้า ข้างหลังเป็นบล็อกสายฟ้าเหมือนกันครับ หูขีดบล็อกสายฟ้านะครับ บล็อกหูขีดบล็อกสายฟ้าครบสูตรเลย อ่า นี่นะครับ ไก่สวยงามจริงๆสวยงามมากๆครับ รายละเอียดสวยเลยทีเดียว อาจจะมีตอนเขาลงยาน่าจะเลอะนะครับ อ่า องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ สองพัน เอ้ย ไม่ใช่ สองพัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าสนใจก็ทัก ทัก เฟซบุ๊ก ได้เลยนะครับ หรือว่า ไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ราคากำลังแรงเลยตอนนี้นะครับผม เนื้อบนบนเนื้อล่างๆ หูราคาขึ้นเป็นว่าเล่นเลย อ่า อีกองค์หนึ่งเป็นเนื้อสัตตะเหมือนกันนะครับ เนื้อสัตตะ แต่องค์นี้จะเป็นหน้ากากชุบเงินนะครับ เนื้อสัตตะหน้ากากชุบเงิน แกะไงเนี่ย อ่า นี่นะครับ เนื้อสัตตะ หน้ากากเงิน เป็นบล็อกสายฟ้าเหมือนกันนะครับ ขอบสีแดงนะครับผม ลายกระหนกเขียว อ่าหน้ากากไม่อ้านะครับสองเหรียญ สวยงามมากๆองค์นี้เลขโค้ดจะเป็น ห้าศูนย์สามนะครับห้าศูนย์สาม ใครตามหาเลขนี้ก็มาจีบได้เลยนะครับ <laughs> ราคาย่องเบา อ่าบล็อกสายฟ้าเหมือนกันวิบวับวิบวับ ตอกพอพานนะครับ ไก่แก่นะครับผม อ่าองค์นี้มีราคาเหมือนกันนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่ง อ่า หรือจะแพ็คคู่สัตตะคู่เลยก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้ายกคู่นะครับผมเอาแค่ สองพัน สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นรวมส่งให้ฟรี นะครับผม อ่า ถ้าใครมาปิดคู่นี้นะครับเดี๋ยวผมมีพระรุ่นอื่นแถมให้ด้วยของหลวงพ่อพัดนะครับ อ่าคู่นี้นะครับ ยกคู่เอา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทพอ รวมส่งให้ฟรี สตะคู่เลยนะครับสวยมากสวยมากๆ อ่าต่อไปจะเป็นของที่ผม เก็บ อ่านี่มีทีเด็ดเห็นไหมครับ องค์นี้ผมส่งไปประกวดมานะครับผม ที่ ศูนย์การค้านะครับพันทิพย์นะครับมีการประกวดพระเครื่องของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ ผมได้ส่ง องค์นี้ไป ได้ที่หนึ่งมานะครับผม สวยงามมากๆอ่าเดี๋ยวมาให้ส่อง เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์ตอกกรรมการนะครับผมเลขแปดตัวเดียว ได้ที่หนึ่งดูมาจุดูความคม นี่นะครับ จมูกโด่งๆเลย ที่เห็นเหมือนเหมือนโดนนะครับไม่ใช่นะครับแสงมันสะท้อน จมูกโด่งๆเลยนะครับสีเข้มๆสดๆ อ่าองค์นี้ไปได้แชมป์ที่หนึ่งมานะครับของเนื้อทองทิพย์ ยาน้ำเงินตอกกรรมการเลขแปด เอาไม่โฟกัสด้วย อ่า เนี่ยครับ ตอกกรรมการเลขแปดตัวเดียว บล็อกสายฟ้าด้วยนะครับ อ่า องค์นี้ไปได้แชมป์ที่หนึ่งมา ของเนื้อทองทิพย์กรรมการเลขแปดนะครับ คมมากๆ อ่า ต่อไปจะเป็นเนื้อรายการจองนะครับ รายการจองนะครับ ของรุ่นมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ นี่ผมเพิ่งไปได้มาเหมือนกัน เป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินขอบชุบน้ำทองนะครับ เลขสิบสองวันเกิดผมเลย สวยมาก ผมยิ่งส่องยิ่งหลงรักเลย ขอบน้ำทองแบบโอ้โหสะท้อนแสง เป็นเลขสิบสองนี้เป็นเลขวันเกิดผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเลขวันเกิดของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับผม อ่า บล็อกสายฟ้าเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นรายการจองเนื้อเงินนะครับ อืม ตอนนั้นจองก็ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ ตอนจองแรกๆเลย ตอนนี้ราคา โอ้โห ทะลุหมื่น ยิ่งเลขสิบสองด้วยทะลุหมื่นแน่นอนครับ แต่ผมไม่ได้ปล่อย เอามาให้ชมกันนะครับผม อ่า อ่ะ อีกองค์หนึ่งที่ผมจะแบ่งปันให้ เป็นเนื้ออัปปาก้ายาแดงนะครับ เนื้ออัปปาก้ายาแดงที่แรงสุดๆ ณ เวลานี้ทั้งทองทิพย์ ทั้งอัปปาก้า นี่นะครับ อัปปาก้ายาแดง จมูกโด่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมียาเลอะตรงหัวนะครับ แต่ไม่ซีเรียส ถ้าจมูกโดนคือซีเรียสมากๆอ่า เห็นไหมเพื่อนๆพี่ๆครับ ณเดชน์ มาริโอ จมูกมูลสียังสด สดจริง องค์นี้นะครับ เลขโค้ดประจำตัวของเขาก็คือ สามหกเก้า นะครับ สามหกเก้า นะครับ เป็นบล็อกสายฟ้าเหมือนกันนะครับ อ่า มียาเลอะตรงยัน ขนไก่สวยงามนะครับผม อ่า องค์นี้ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจผมเปิดราคาให้ เปิดราคาให้นะครับ เปิดไว้ที่ สี่พันห้าร้อย บาท รวมส่งให้ฟรีนะครับ อ่า อัปปาก้ายาแดงหายากจริงตอนนี้ครับ อ่า เห็นไหม จมูกโด่งเลย สี่พันห้าร้อย บาท รวมส่งให้ฟรีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองแคป แคปรูปแล้วก็ส่งมาทางเฟซ เฟซบุ๊กผมได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มีทีเด็ดของผมที่เพิ่งได้มาอีกสององค์ เพิ่มมาอีกสององค์ นี่องค์นี้ ห้อยเองเลย ไม่แบ่งปันด้วยองค์นี้ รักสุดๆ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาขาวขอบเขียวนะครับ พิเศษยังไง เดี๋ยวผมบอก อ่า พามาชมจมูกก่อน ร้อยเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเหรียญ สวยงามมากๆ อ่า ทีเด็ดของเขาคือเลขโค้ดประจำตัวของเหรียญนี้นะครับ เลขหนึ่ง อ่า เป็นเหรียญแรก เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรเดีย ตอก ตอกเลขหนึ่งเป็นเหรียญแรกของเนื้ออัปปาก้ายายาขาวขอบเขียวนะครับ อ่า องค์นี้ ถ้าปล่อยก็นะ <laughs> แต่ขออนุญาตยังไม่ปล่อยนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ พื้นเงาขอบแดงนะครับผม เลขโค้ดตองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับผม สวยงามมากๆ องค์นี้ขอเก็บก่อนนะครับ เลขสวยตอนนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยนะครับผม บอกสายฟ้าเหมือนกัน อ่า สวยงามจริงครับ อ่า ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเช่าองค์นี้องค์นู้นลองแคปรูปแล้วก็ส่งมาใน Facebook ผมมาได้เลยนะครับ อ่า พร้อมให้คำปรึกษาด้วยว่าบล็อกนี้คือบล็อกอะไรอะไรยังไงนะครับ ว่ามีกี่บล็อกอะไรยังไง สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ องค์นี้ก็มีราคาเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้ายาน้ำเงินนะครับ ขอบแดง แรงพอๆ พอๆกับยาแดงเลย แต่จมูกจะมีโดนนิดหน่อยนะครับ จมูกโดนคือโดนผมบอกเลย ถ้าไม่โดนคือไม่โดน แต่องค์นี้โดนนะครับ จมูก รายละเอียดสวยจริง เลขก็สวย แปดหนึ่งสามนะครับ แปดหนึ่งสาม บล็อกสายฟ้าเหมือนกัน อ่า องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมส่ง ถ้าสนใจก็แคปรูปแล้วก็ส่งมาใน Facebook ผมมาได้เลยนะครับ ทักข้อความมา หรือไม่ก็ทักไลน์มาได้นะครับ อ่า หรือสนใจเหรียญรุ่นอื่นๆ ลองแคปรูปแล้วก็ส่งทักข้อความมาหาผมได้เลยนะครับ อ่า ว่าองค์นี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะมีทีเด็ด อ่า เอามาให้ชมของ rare item เลย rare จริงๆ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่มีทีเด็ด อ่า แล้วมีผู้เบื้องหลังด้วย เดี๋ยวผมจะบอก <laughs> โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ในทำการทุยในทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ